Toyota Vios 2012 นะครับผม ลูกค้ามีแต่กุญแจธรรมดาครับผมต้องการดอกรีโมทเพิ่มนะครับผม ลองดูนะครับผม อันนี้ของลูกค้านะครับผม โอเคนะครับผมสตาร์ทติดนะครับของลูกค้าครับปกติครับ มาดูของเราครับที่นี่ทำใหม่นะครับผมลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับผม สตาร์ทติดนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ทีนี้มา test ดูรีโมทนะครับผม โอเคนะครับผมใช้ได้ตามปกติครับผมไม่มีปัญหาอะไรครับผม